ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hokkaido Summer Trip ของเรานะคะสำหรับวันนี้เราจะเดินทางออกจากซัปโปโรไปที่ฮาโกดาเตะกันค่ะ เช้านี้ที่ซัปโปโรมีฝนโปรยปรายลงมาเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราค่ะ เราเช่ารถของ Alamo Rent a Car นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะ นี่กำลังจะมุ่งหน้าออกจากซัปโปโรไปที่ฮาโกดาเตะแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปฮาโกดาเตะกันใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงขับรถ
ดูพยากรณ์อากาศแล้วบอกว่าวันนี้ฝนตกค่อนข้างมากค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เป็นวันเดินทาง ขอให้อย่าตกวันเที่ยวละกัน
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้นี้
พักแวะจอดฉี่
เออ
ยาคุมะ
ทำไมมันสวยจังเลย
ยาคุมะเป็นเมืองก่อนถึงฮาโกดาเตะนะ
ทำไม
นี่ค่ะเจอสิ่งที่น่าสนใจค่ะ
ว้า
เขาบอกว่าเป็นทำจากข้าวเหนียวเมืองยาคุโมะ ได้มาแล้วค่ะ เขาบอกให้คนก่อนกินโมจิสมูทตี้ค่ะ อารมณ์เหมือนเป็นโมจิที่อยู่ในรูปของสมูทตี้
พี่ต้องชอบแน่ๆเลย
อืม เป็นข้าวๆแล้วก็งาดำอร่อย
นัวนัวเนาะ
ไปชมวิวไหมคะ
ไป
อ่ะให้กิน ดีอยู่
ไปไปกัน
ค่ะ
ไปกันต่อครับ
ไป
กินหรือเปล่า
ถึงแล้วนะคะ ร้านเนื้อย่าง แต่ไม่รู้เปิดไหม เดี๋ยวไม่รู้ไม่มีคนเลยค่ะ นี่ร้านเปิดค่ะทุกคน
เที่ยง
ก็ถือว่าโชคดีมาก เพราะจริงๆ ตอนแรกเขาบอกว่าจริงๆจองเต็มแล้วใช่ไหม แต่ว่าเป็นมื้อเย็นเนาะ แต่ตอนนี้เรามาเป็นประมาณบ่ายสาม
อืม อืม
เขาก็เลยอ่ะ ก็มาก่อน ถ้าเรามาตอนเย็นก็คงไม่ได้กิน
ใช่
อันนี้จะเป็นเนื้อวัวที่เหมือนคุณป้าเขาเลี้ยงเองด้วยนะ
เหรออันนี้ชัวร์ป่ะ
คือที่ดูจากในคลิปนั้นเขาบอกเป็นฟาร์มของคุณป้า
อ่าฮะ โอเค
อาริกาโต มาเลยค่ะ ดูนุ่มมากเลยค่ะ
เออ
กลิ่นดีมาก
อันนี้เราสั่งเนื้อมาเพิ่มนะแล้วก็นี่ลิ้นวัวไม่เคยกินลิ้นวัวแบบหนาเลย ค่อนข้างหนาเดี๋ยวลองดู
นี่ค่ะ ให้พี่ค่ะ
อันนี้คือมะเขือเทศสไลด์
ลองอะ ลองว่ามันจะหวานแค่ไหน เขาบอกว่ามะเขือเทศฮอกไกโดหวานมาก
อือหือ
อืม มันหวานแล้วมันก็
โอ้
ละลายไปเลย
โอ้เนี่ยดีมาก
เนาะ
อืม
มันหวานมากเลยอะ มีกลิ่นมะเขือเทศติดปลายนิดเดียว ไม่มีความเปรี้ยวฝาดเลย
นี่คือผลไม้เลย
อืม
กินผลไม้เลยโอ้โหโคตรอร่อย
ดีมากเลยอ่ะ
เด็ดมาก เป็นไงบ้างฮะ
สรุปว่าดีมาก อร่อยมาก แนะนำให้สั่งเนื้อสะโพกเนาะ
ใช
มันจะนุ่มหน่อย
่
ถ้าฮารามิมันจะเหนียวนิดนึง ดีมากค่ะทุกคน ถ้าใครผ่านมาทางนี้
ต้อง
ก็ขอให้แวะ
คือต้องตั้งใจมาเนาะมันอยู่เป็นเมืองระหว่างทาง
ใช่
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าหนึ่งเปิดหรือเปล่าสองเปิดแล้วมีโต๊ะไหมอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาใจดี
เออ เปิดไหม เต็มไหมเออแล้ว โชคดีมากที่วันนี้โต๊ะว่างพอดี งั้นเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงฮาโกดาเตะกันแล้วค่ะ โดยเราจะอยู่ที่เมืองนี้กันทั้งหมด สอง คืนด้วยกันเลย พักที่ Hotel Global View ฮาโกดาเตะค่ะ
ถึงแล้วครับโรงแรม
ถึงแล้วค่ะเย้
เป็นแต่อันนี้เป็นโรงแรมนะไม่ใช่เป็น บี แอนด์ บี แต่ดูของครบมาก มีถ้าเป็นอาหาร
มีแบบดูดิ
เนี่ย อืม
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ฮาโกดาเตะโรปเวย์นะคะ เพื่อขึ้นไปดูวิวข้างบน
บนนู้น
ใช่ ก็วิวจะสวยที่สุดตอนที่พระอาทิตย์ตกไปแล้วครึ่งชั่วโมง ก็จะประมาณทุ่มครึ่งเนาะ ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง เรากำลังจะซื้อตั๋วกันนะคะ พันแปดร้อยเยนต่อคนไปกลับ
อ๋อนี่ก็คือเป็นเวลาที่ ดีที่สุดใน time view เนี่ยก็คือ
ใช่ ก็จะสวย
บอกเวลาด้วยว่าเป็นเวลากี่โมงจะขึ้นไปทันไหม
มาถึงบน deck แล้วค่ะ Observatory Deck
แต่มุมโอ้โหคน
คนเยอะมาก
เราต้องขึ้นไปอีกป่ะ
คนเยอะมาก คนไม่ไหวแล้ว คนเป็นล้านเป็นแสน รูปประมาณเนี้ย
ไป
ในที่สุดก็ได้รูปแล้วค่ะ
ค่ะ
คือก็ต้องฝ่าเข้าไปนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไม่งั้นก็จะติดหัวคนอ่ะ คนเยอะมากจริงๆ
ครับ
แต่สวยจริงค่ะ ก็แนะนำให้มานะคะ ใครมาฮาโกดาเตะ
อืม
ไม่ควรพลาด
ถึงจะคนเยอะไปหน่อยแต่วิวสวยจึ้งจริงๆค่ะ ถือว่าคุ้มค่าแก่การขึ้นมานะ ใครมาฮาโกดาเตะไม่ควรพลาดเลย เย็นนี้เรามากินอาหารเย็นกันที่ร้านนี้ค่ะ แน่นอนที่สุดมาฮาโกดาเตะทั้งทีก็ต้องมากินซีฟู้ดให้ได้ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารแล้วค่ะ
นี้เราจะมากิน
ใช
อาหารทะเลแบบจัดหนัก
่ เออ
อันนี้คือปูขนที่บอกว่าลดราคาที่บอก
อ่าฮะกินยากไหมเนี่ย
หรือ ฮะไม่รู้เลย
อันนี้เอาไว้แคะ
ด้านใหญ่ด้านใหญ่
ด้านนี้เอาไว้ขูด ใช่ไหม
อืมนี่คือปูที่แกะมาได้ แต่ของคุณเป็นเศษอย่างนั้นล่ะคะ
แกะไม่เป็นอ่ะ Oh no!
เละ
เออ ไม่สวยเลยอ่ะ นี่ค่ะมันปู อืม กาม จิ้ม น้ำจิ้มนิดนึง
อันนี้คือไม่สดไม่สดมาก
อืม หวานมากเลย
มาแล้วครับโอ้ไข่ปลามันจะสุกแบบเป็นก้อน
หอมมากเลยค่ะ อร่อย จะบอกว่า นี่คือไข่ม้วนเมนไทโกะที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกิน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มานะครับข้าว ถามว่าใหญ่ไหมก็น่าจะ standard size แต่อันเนี้ยเจ็ดพันแปดร้อยเยน นี่ฮาโกดาเตะเขาขึ้นชื่อเรื่องอูนินะ หวานแล้วไม่มีกลิ่นเลย อร่อย
เอาอันนี้ยากนะ
หวานและสดมาก ค่าเสียหายวันนี้ค่ะ มื้อนี้ทั้งหมด สองหมื่นกว่าเยน ก็แพงอยู่
ได้แพง
แพง แต่ของมันดีจริงสด สวัสดีค่ะ
เอ้ย
นี่จะตื่นไปวิ่งกัน
เหนื่อยอีกแล้ว
ไม่เหนื่อยวิ่งเบาๆ
นี้เจ็ดโมง
ขนาดนี้ก็เป็นเวลาไม่เช้ามาก เจ็ดครึ่ง
เอ่อ
จะออกมา
อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากตอนนี้นะ
ประมาณยี่สิบห้าเนาะ City Run Hakodate
ไอโยร้อน
ถึงอากาศจะร้อนไปหน่อยแต่ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะที่ได้ตื่นเช้ามาวิ่งชมวิวทะเลแบบนี้
เย้ finish morning run แล้วค่ะ รู้สึก
เก้า
แข็งแรง
อืม
เฮ้เราจะไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปกินเนาะ
โอเค
นี้เราก็จะออกมาหาอะไรกินกันนะคะ
มัน
วันนี้เราจะไปกินอูนิเจ้าดังที่ใครมาฮาโกดาเตะต้องมากิน นี่คืออูนิมุรากามินะคะ
คือเป็นร้านดัง
ถ้าอูนิจุกๆแบบนี้เท่าไหร่ อันแปดสิบกรัม เจ็ดพันเก้าร้อยเยน
ได้
ราคาก็แรงอยู่
ก็รอคิวกันไป
ร้านดังก็ต้องต่อคิวเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
แต่นี้เหมือนบ้านเรา
ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
A few moments later.
はい、の紫ウニです。はい、どうぞ。ตื่นเต้นค่ะ
มาค่ะ ค่ะ
ไข่ม้วนสอดไส้อูนิ
อืม
แล้วก็นี่เป็นเหมือนเป็น
อัน กาแฟก็มีชีส
ค่ะ เหมือนเป็นพุดดิ้งคัสตาร์ดอูนิเนาะ
อืม
แล้วนี่เป็นสลัดอืม
ครับ
อืม อร่อย อ่ามันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืมอร่อย อันนี้แช่น้ำเกลือ อันนี้สด
อืม ค่ะ
ค่ะ เป็นผสมกันอยากลองทั้งสองอย่าง
อืม
หวานมาก ไม่คาว อร่อย ครีมมี่มาก อืม อร่อยค่ะ
เป็นไงบ้างคะโดยรวม
ก็ดีค่ะอร่อย
ดีนะเป็นประสบการณ์ใหม่เลยสำหรับการกินอูนิ
อืมใช่ ค่าเสียหายสองหมื่นเยน one
มา
yes เมลอนฮอกไกโด เย่ อืม
เป็นไงครับ
หวานมากค่ะ
ดี
อืม ดูอันนี้ดู
อันนี้ดูแท้ครับ
ดูดีค่ะ อืม หวานเลย
โอ้
หวานมาก
นะ
นมนมออกมาเห็นเห็นนมออกมาไหม เขาถึงเรียกข้าวโพดนมเหรอ อืม ที่นี่คือฮาโกดาเตะ Morning Market ค่ะ
อ๋อ
มาเดินได้ค่ะทุกคน ตอนนี้ถึงแม้จะไม่ morning แล้ว
แต่ของก็มีอยู่ตลอดนะ
ใช่ใช่แต่มันก็ยังไม่หมดนะ เนี่ยทุกคนดูราคานะ ราคามันถูกกว่าที่ซัปโปโรจริงๆ ถ้าอยากกินพวกเนี้ยฮาโกดาเตะถูกจริง
ใช่ ฮาโกดาเตะ
ให้มากินตรงเนี้ยเออ
Morning Market
ซึ่งมันมีหลายร้านมากเลย
นี่ครับมีภาษาไทย
Welcome ไม่ได้แปลว่าฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรนะ เขาเขียนผิดค่ะ
นะ อันนี้คือ
เป่าฮื้อใช่ไหม
เตาคือ เตาคือย่างเนาะ
หั่นมาให้ด้วย อ๋อ หั่นไม่ขาดด้วย
ลำบากแล้ว
แข็งอ่ะ แข็งแข็งกระด้างกระด้าง
เอา
เค็มนิดนึงไม่เห็นอร่อยเลยค่ะ ขาปูมาแล้วค่ะ
เด็กเทียบกับหน้า
แต่มันดูเล็กกว่าที่คิดอ่ะ
เออ
อุ้ยแล้วเนื้อก็ดูแบบไม่ได้แบบเป็นเป็นแท่งๆอ่ะ บ้าจริง
น้อยมากเลยอ่ะ
ดีไหม
ที่ชอบภูขนเมื่อวานกว่า
อืม
แต่ว่า เอาจุใจก็คงเนื้อนี่มั้ง
เนื้อปูขนหวานกว่าเนาะ ก็กินให้มัน หายอยากแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนนะ
เราจะไปถ่ายรูปที่มุมฮิต ฮามันเรียกว่าอะไรนะ Hachiman-Zaka Slope เป็นจุดถ่ายรูปจะขึ้นรูป insert สวยแบบนี้เลย
จึง
เนี่ยมันกำลังแดดออกพอดีเลยค่ะ
อ่า
เราควรจะไปเวลานี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็น slope อย่างนี้
ใช่ แล้วก็ข้างหลังมันจะเป็นวิวทะเลที่บอกเมื่อกี้
อ๋อ
ก็จะเป็นจุดที่เขามาถ่ายรูปกันแต่ต้องระวังรถนิดนึง
อืม
มันก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ย
อ่ะ รถมา
ก็ต้องคอยหลบรถอะ
เร็ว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 รถมารถมา
Yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone.
ว้าว คิดถึงแม่ตัวเองเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยสุดยอด
And sometimes I take a walk, then I forget
สนุกดีค่ะ
หนุกดูคนอื่น
about the clock.
ได้รูป
I can slow down.
หลังจากนี้ก็เราจะไปไหนต่อคะ
My
เวทบริดอะไรสักอย่าง
ใครมาเที่ยวฮาโกดาเตะอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือที่นี่ค่ะ Red Brick Warehouse เหมาะแก่การมาซื้อของฝากของที่ระลึกมากๆเลยค่ะ
ว้าวร้อน นี่ค่ะ เราก็เดิน เดินไปเดินกลับ
ก็มีร้านขายของ
Pumpkin soft serve ค่ะ
อ่า
อร่อย
เขาทำหน้าเหมือนไม่หรอกตกใจ
อร่อยมากเลย
หลังจากที่ได้กินของอร่อยๆแล้วก็ช้อปปิ้งต่อกันไปเลยค่ะ ที่นี่นะมีร้านขายของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเดินกันจนขาลากเลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะได้มาละค่ะ อะไรนะ pumpkin pudding เนาะ
อ่า
ของร้านเมื่อกี้ที่เราไปกิน soft serve พุด pumpkin มาจะตักขึ้นมาให้ดูนะ โอ้ อืม อืม
คือพุดดิ้งหรือมันคืออะไร
เนียนมาก พุดดิ้งแหละ
อือฮึ
อร่อย เนียนมากเลยค่ะ
ค่ะผักขาหน่อย
หลังจากเดินช้อปปิ้งเหนื่อยกันมาทั้งวัน เราสองคนก็ขอกลับไปสลบที่โรงแรมกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะออกมากินมื้อเย็น
ตอนนี้เราเข้ามาในร้านอาหารแล้วนะคะ เย็นนี้เรากินที่ร้านนี้ค่ะ Tajima ก็เป็นร้านอิซากายะนี่แหละ แต่ว่าเขาจะใช้วัตถุดิบพรีเมียมนิดนึงอะเป็นวัตถุดิบ local ตาม seasonal ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยค่ะ ไม่มี English menu นะคะ ต้องทำใจนิดนึง แต่ว่าพนักงานเหมือนจะพอพูดอังกฤษได้ เราก็แปลกันแล้วกันเนาะ
Uh, today's uh, rice is
ใช่
漬物ですね。
ありがとうจานแรกมาแล้วครับ
เป็นสลัด cabbage อ๋อไข่แบบโอเคประมาณนี้ค่ะ
ฝรั่งดีจริง
อร่อยอ่ะอร่อย
สด
เป็น
จานที่สอง
ซาชิมิรวมหกอย่างค่ะไม่คิดไม่คิดจะเล็กขนาดนี้
น้อยจังเล็กจัง
อืม
โอ้เหนียว
เนาะ อันนี้เราแบ่งครึ่งกันนะ ดูฟิน
ให้น้อยเยอะเลย
เชิญเลยค่ะ
กุ้งกุ้งหวานอามาริ นี่คือหมูสามชั้นฮอกไกโด
อ๋อ โอเค
สตูบวยทุกอย่างประมาณเนี้ย
อืม กลิ่นดีมากเลยค่ะนุ่มอ่ะอืม นุ่มเลย อืมนุ่มมาก อร่อย ดูดีมากอ่ะ
กรอบ
อืม พี่ต้องกิน อันนี้ไม่ผิดหวังค่ะ
โอเค
ยังไง มันหอมมันสด มันย่างมากำลังดีหนังกรอบ
อืม
เนาะ
Twenty minutes later.
หลังจากที่รอมาครึ่งชั่วโมง
รอจน
มาแล้วค่ะ
รอจนอิ่มไปแล้ว เออโอเค
ตาจะปิดละ ทามาโกะมาแล้วค่ะดูจูซี่มากเลยค่ะ
กิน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 
อืม นุ่ม
อันนี้อาเขาเรียกว่าอาเกะดาชิโทฟุ
เต้าหู้
ก็คือเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นแล้วก็ไป ทอด
เต้าหู้น่าจะดีอยู่ อ๋อ อืม
เราชอบอาหารของเขานะคะ รสชาติดีและวัตถุดิบเนี่ยสดใหม่มาก แต่ติดตรงที่รออาหารค่อนข้างนานพอสมควรเลยล่ะค่ะ
ตาจะปิด
นานนะนานแบบนาน
รอนาน
เรามาตั้งแต่กี่โมงวะ
มาตั้งแต่สองทุ่ม
ตอนนี้เป็นเวลา
จะสี่ทุ่ม
สามทุ่มสี่สิบห้าเอ
เอามาแล้ว นี่คือเมนูสุดท้ายของเรานะคะอาริกาโต
อ yes เป็นข้าวคลุก เหมือนไหมเหมือนข้าวแมวไหม
เออมันคือข้าวแมวอ่ะง่วง
ง่วงเลย
แต่ก็ต้องรีวิวอยู่
เออ
รสอ่อนๆนัวๆค่ะก้านกินได้
อืม เหมือนข้าวแมวนั่นเองแฮะ
อืม อร่อยค่ะ
แต่โทบหม้อดินปลาปลาย่าง
ก็เป็นร้านที่โอเคนะเรารู้สึกว่าอาหารบางอย่างเขารสชาติใช้ได้เลยแบบประทับใจปลาย่างมาต้องสั่งเมนูปลา grilled fish ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยซึ่งแต่ละ season เราคิดว่าปลาก็ไม่เหมือนกันด้วยอย่างของเราเมื่อกี้เป็นฮอกเกะเนาะ
อืม
อร่อยมากอันนี้คือให้อันดับหนึ่ง
ปัญหาสำคัญคือการรอนาน
ก็ เออแต่ว่ามันรอ แต่ละเมนูมันมันใช้เวลานานมากเลยอ่ะ